โอ้ยแม่ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับลุงสีฟาร์มเมอร์นะครับนะ ฟาร์มเมอร์เต็มตัวครับชาวนาเต็มตัวครับชาวไร่เต็มตัวนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ เรียกเอาแทรกเตอร์จอดไว้หันละ มัวแขกเอาเอิญเอาน้ำไปให้กิน น้ำผมนี่ละ เรียกว่า มาขัด ปงโม่ซอยแน่คนว่า คล้ายๆว่า เอามันออกจากเครือนะครับแล้วก็ ออกมา จากทางรถ นี่ผมเห็นมาได้หลายแล้ว ยังกลับไปเอารถแล้ว แล้วยังหาอึเบิ้ง นะครับอึเบิ้งนะครับนะ จะว่าผมมีดอกพี่น้อง บ่รู้มันเป็นย้อนหยัง แต่ว่าหลายครับ นี่จะดอก <coughs> พอดีหาอึไปให้พี่น้องเบิ้งอยู่ไหม แต่ว่าหลายครับแต่ว่าก็บ่มีหน่วย หาอยู่ไหนแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้อยู่บักอื้อก็ได้แต่ว่าบักอื้อมันก็ หายาก เพราะว่ามันเพิ่งเป็นดอก ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไสดอกหมู่เพิ่นไปหา เมียหลายก็กินแตงโมครับนี่ กินแตงโมผูนี่ครับนี่นี่คือแตงโมผู ลูกมันจะคือเมลอนนะพี่น้อง เนี่ย กอนี่ เป็นตะมีบ่อึแต่ว่ากับบ่มี ไงครับ หลายครับอึ มันหลายครับบักแตง แต่บ่มีหน่วย นะครับเขาก็จัดเลี้ยงหมกโม่ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ สองแถว ฝั่งนั้นฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงกลางนี่ เป็นห้อยเอาไว้ให้รถแทรกเตอร์ แลน ครับนะ เมื่อย น้องเมื่อยมึงบอกโม่หน่อยไงปะ หมูเพิ่นว่าน้อยๆตัวนี้เพิ่นว่า ผมว่าน้อยไง มื้อนี้มื้อที่สามครับ เมื่อย นี่คักรถตรงๆรถเมื่อย ถ้าขนาดแค่ เอาบกโม่ออกจากทางรถซื่อๆนี่ก็ เมื่อยแล้วมันโยนนี่โอ้หนัก ผมเอารถผมก่อน นี่ครับ โม้ผูเป็นแบบนี้เนาะ ครับ อย่างต่อเนี่ย อื้อหน่อย รถผม <coughs> นี่รถผมนะ นี่ครับเต็มมือเลยหมู่บ้านนี่ มันนี่คือถิ่มไหมครับนี่ มันนี่คือถิ่ม แต่บ่แน่อาจจะได้เก็บอีกอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจกันเอา แต่ว่าบางหันเครือมันตายครับผมกินบางหัน เครือบอกโง่ปู่มันตายแล้วเพราะว่าเขาเอารถยำแล้วเนาะ เอาขับรถกันพี่น้อง